สบายดีอีแม่
ถามอีเทนก็ว่า อีแม่ก็ซอยแล้ว แล้วก็ซอยแล้ว
บ่ พอนี่ว่าสิซื้ออีแม่ เฮาว่าบ้องกันนอกว่าสิซื้อเฮาว่า
เอ้า เฮาเข้าใจว่าพ่อของเทนอันนี้แหละ โอ้ย จะนำสติดเหลือง
แข้งคอได้ไหม อยากอยู่
เด้มีดอิโต้นะแม่ สับ
ก็นี่แหละละเอียดอยู่
โดยแม่
บอกพวกแข้งคอ
แม่ลูกสาวกลางไม่ใช่แม่
บ่เห็นได้
ไปนอนอยู่ตูบซะ
จะไปนอน
โอ้ย แม่เอ้ย อันนั้นแล้วอีเอื้อยแม่ โดย ลูกเราสงสารหลานอยู่เดี๋ยวนี้นะ แบบ จักสิเฮ็ดแนวใดลูกอะแม่เอ้ย ลูกก็ซอยบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อีลอย ไอ้ได้จะนอนได้ โอ้ย คือบ่ได้ว่าอีลอยได้
ตอนกินข้าว
พอมันมีแนวกิน มาพี่ลูก
ต้มไข่มีอ่ะ ชิ้นใหญ่หมดเลย
นี่นะนี่
เอาจ้าก่อน
นี่
จ้าก่อนลูก
มาใกล้
ๆ มาใกล้ๆ ไปดูจ้าใกล้ๆ
นี่นะนี่ ใกล้ๆ เร็วๆ
เอาๆ
จ้าใกล้
จ้า งามๆ งามๆ ลูก ยกขึ้น
ยกขึ้น งามๆ สวยๆ นี่ ตดสแกมมันว่า
มาแลงพักผ่อนป่ะแม่
พักผ่อนนะใส่สิไปแม่ อีแม่พักกะพัก รถลูกสิไป อีซุยบ่ อีซุย มึงติ มึงมาทางวันไหน
มาสามสี่มื้อเลย
จบการละคร จบเอกการละคร
ถูกต้อง
มึงได้ยังไงมานะ
แม่ละเก็บมาเดี๋ยว อันนี้ไปส่ง เออ เอาไปก่อนนะ เดี๋ยวยังบ่มีแหละ เก็บมา แม่ว่าเจ้าละลูกไปผันว่าบ่มีสิลำบาก
นี่แม่เฮาละมักกินกับหัวผักสะไลตำมัน
ตำกล้วยทะเล
อ่อมใส่เอี่ยนใช่ไหม
อ่อมใส่เอี่ยนนั่นแหละ
ใส่กับว่าคุยแม่ใส่ก่อนเนาะ ใส่นี่ก็ได้
ใส่ได้ได้ ใส่ไปดูแล้วก็หอม
ไปหาไปส่งได้ไหม
นั่งกินข้าวกินไป
น้ำหอมใบตองไว้
ตามเรื่องแบบนี้เลย
น้ำหอมใบตองมันเหี่ยว
แม่ว่าแล้วก็ลูกน่ะสงสารหลานเดี๋ยวนี้แม่เอ้ย จะสิซอยมันได้แม่ อีแม่ถ้าเบิ่งเด้อมื้อแลงนะแม่เอ้ย ดินในร้านน่ะนอนอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่ตู้พูน
นอนถดนอนเท้ามือ
แม่นแบบคือเมื่อยคือพลอยแฮงนี่จักหลานข่อยเป็นหยัง ท่านผู้ชมเอ้ย น่าสงสารแฮง
แม่ผู้เบิ่งลูกก็จะว่าไปนำกันรักษาบ่คุ้มบ่
มายามกลางคืนมาคนละคนเลยพี่น้อง สลัดร่างนั่นออกไปเลย ร่างที่อ่อนเพลีย เปลี้ยลอยนะ
ไปมันเป็นคนละแนวเลยบ่
คนละแนวเลยอีแม่เอ้ย สบายดีเด้อแม่
สบายดี พวกกำลังเฮ็ดกินเที่ยงพี่น้อง
อีแม่สิมาอ่อมเอี่ยนให้ลูกกิน
อ่อมเอี่ยนให้ลูกกิน ลูก
กินนำกันหั่นแหละแม่
บ่ แม่กินแล้วแล้ว
อีแม่บ่กินติ
บ่ แม่กินปิ้งใส่หมูมาแล้วเลิกมาแม่ก็กิน
วันที่ 3 วันที่ 10 ฝนสิตกประเทศลาว
มื้อนี้นะโอเคแน่พี่น้องเอ้ย
แถวอีสานก็สิตก
ลมก็บ่ได้ฮ้อนมือ
มันก็บ่
คือมื้อวานนี่
บ่ฮ้อน ฮ้อนคือเนาะ
มื้อวานนี่อิหยัง ลมฮ้อนบูดร้อนบูด
ไป
นางก็มานางมาแล้วครับ นางกำลังเว้าเรื่องหลานสาวนาง เฮ้ย นั่นแหละเองจังหวะเองสงสารหลานสาวเองอยู่เดี๋ยวนี้นะ
สบายดีพี่น้อง คืนก่อนจะม่วนเลยตี 2
จักเองสิเฮ็ดได้ จักสิซอยมันได้ แทงไฮโล มันเป็นแทงไฮโลเนาะ
สิมาแล้วผมยังว่า บ่อยู่เป็นหมู่กันก่อนบ่ว่าซั่น อีอ้ายว่า ว่า มาเลยมาเถอะมาดีกว่า
บ่พูดเด้อ ว่ามึงก็บ่อยากรับจะนอนบ่อีเอื้อย
อันนี้นะ มาก็นอนนะ
มามันยังมากดโทรศัพท์อยู่เลยเฮ้ย ว่าโทรมาไปปานนี้มา มันยังมากดโทรศัพท์อยู่
เองนะสงสารมันเดี๋ยวนี้เฮ้ย จักเองสิซอยมันได้ มื้อแลงเพิ่นสิพามันไปอีกแหละ มันก็สิเมื่อยแล้วแม่เอ้ย มื้อแลงพามันไป
บ่โป้ได้แม่มันได้นอนเลย
แม่น
แม่ใส่หน่อยเด้อแม่เด้อ ใส่ข้าวคั่วแม่
เออ เอาข้าวคั่วให้แม่ต้องตำกระเบื้อง
โดย
อ๋อ เขาสิไปใส่ได้
แม่กินอยู่เนาะแม่เนาะ อันนี้เนาะ
อะไร เดี๋ยวนี้
นี่
เออ
ให้กว่าเมื่อวาน พี่น้องเอ้ย
ให้กว่าเมื่อวานอยู่แล้ว
เมื่อวานนี่ตีเจ้า อยู่ก็เจ้าบ่ได้
มือได้เดินตายทั้งนั้น มากัดกันอีลูกมานั่งเบิ่ง เอามาไกลมา
เห็นผู้บ่าวมาคอมเมนต์อยู่ เจ๊ดำมีแฟนหรือยัง ผมมักเจ๊ดำ
เออ
บ่ต้องมามักดอก
อ้าว เห็นเขามักเนี่ยเฮ้ย
บัดแล้วบ่แม่นเขากัดชาไทยเฮ้ย ขึ้นไปนอนอยู่ในอันตู้ลงไปชาไทย
ให้มันมากันหน่อย
หมดเสียงแซวๆอยู่นี่
คือขมจะไปตัวนี้
แม่มเห็นตัวได้ปลาแดกนะ
ปลาแดกตัวนั้นบ่ขม
ตัวนั้นละแม่ซะแล้ว
นี่ มันจะขมได้
นี่แหละ ปลาแดกเขาซื้อมาใหม่
เออ
ซื้อมาใหม่ 2 โล
เย็นๆ เบิดเลยนะ
เออ
ซื้อซอยเสี่ยว เสิร์ฟเสี่ยวอีกประมาณนี้แหละ มันนานเท่านี้มื้อนี้ มันว่ามึงซื้อไปได้สูตรหนึ่งว่ากูสิให้เงินมึงดอก มึงสิให้กูแบกใส่กระสอบไปบ่
มันสิไปเปื่อยเขาจะหน่อย
อีแม่เอาเอียนลงแล้ว
ลงแล้ว มันผดจะได้ลง
โดย
มันไปเปื่อยเลยแม่
นั่นแหละก็เอียนทั้งเปื่อยก็จะใส่ปรุง
บ่ อีแม่อ่อมเอียน
อ่อมเอียน โดย มันสิไปเปื่อย
อีแม่บ่ขึ้นเมือแล้ว
บ่ มันลูกเอียนคือมันงู
แม่ใหญ่สอนอ่อมเอียน
โดย
ยังแม่ยัง
มันสิไปเปื่อยเอียน
จะหน่อยก่อน
ยังไงก็ไม่ได้ใส่
พาตั้งแต่อีแม่ตายพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินเอียนบ่ เออ
เห็นอยู่หัก มันบ่มีไผเฮ็ดให้กินนะเด้ ต้มเปรตปลาไหลบ่พี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่มักต้มนะครับ มักอ่อมใส่ข้าวคั่ว
เย็นบ่เกาหลีนี่ก็ได้ คือสหรัฐนี่บ่ เนาะ ผัวกำลังสิปรุง ผัวกำลังไปใส่หมากบวบ
คิดฮอดอีแม่เด้
เออ ให้หมากบวบสุกซะก่อนจะหน่อย เอียนมันเปื่อยแล้วแหละ คงจะหึงแล้ว
รอหมากบวบก่อนแม่
เออ รอหมากบวบ
อีแม่ ปลาแดกคือเหม็นแท้
เหม็นแล้วปลาแดกตัวนี้
อีแม่ซีมเบิ่งแล้วน่ะมันน่ะ
คม มันซีมมันคม
บ่ ในอันหม้อแกงน่ะ
จ้า ยังบ่ได้กิน
<coughs> จังว่าบ่เป็นตากินซะบ่จักแม่
บ่ บ่ได้ครับ
แต่ว่าจะไข่แล้ว
บ่
ไง
อีแม่ใส่หัวไชไข่แล้วแม่
ยัง
อ้าว
ตู้ก็ยังบ่ได้ใส่นะ
ได้ละแม่ หัวไชไข่
ก็ลูกก็ใส่
ทุบมาลงแล้วแม่ ล่าสุดอีแม่
ยอด
แกงจะสุกแล้วเพราะว่าลืม
ยอดคามันคาเรียกแต่
หัวสิงไคลงไปมันก็หอมเลยเนาะแม่เนาะ
ก็หอม ผักอีตู่ลงอีกเยอะหน่อย
ไคแน่มื้อนี้นะ อากาศเริ่มลดลงแน่ อยู่ได้มื้อนี้
มันอากาศ
เมื่อวานนี่จ่มฮ้อนอยู่เบิดมื้อ มันฮ้อนแฮงอีหลีหรอ สมกับข่าวอยู่เมื่อวานนี่นะแม่ มันเป็นมื้อที่สิฮ้อนที่สุด ข่าวนะก็ได้
แม่น
ลืมว้าวพี่น้อง <coughs> ไปซื้อเลขก็ขอให้ถืกเด้อมื้อนี้เด้อ ลืมไป อุ้ย บ่แม่น เลขบ่ได้ออกมื้อนี้ แม่นบ่แม่
แม่น
อ๋อ อีแม่น้ำนะ โอ้ย มีใส่ลาย ลืม เลขบ่ได้ออกมื้อนี้ สภาพเฟซบุ๊กจะบ่มีความเคลื่อนไหวหยัง
รีบวะ เป็นบอกกระจานนะครับ เอามาใส่ก่อนเลยตรงนี้
ไปอ่ะ
ผมมาเราทอด
อีแม่เอาผักอันนี้ลงแล้ว
โดยผักอันนี้ลง
ผักอีตู่ผักอันนี้ลงนำกันเลยอือฮึ
โดย ลงกามันชุกสำนึงบ่ให้มันเปื่อย
แม่บ้านใดก็แม่เอา
บาที่จะวางพวมแม่คันนะ
อ๋อ
มาทอด
ที่เราไปนำกันนะ
แล้ว ก็ใส่กระดาษแม่ไป
อีแม่นะท้องซองเถื่อซีมเลยเด้อพี่น้อง
โดย
ไม่ใช่แม่แน่นอน
เออ
ต่างหมอแม่
อยาก
นี่พูดทางล้างนะ เอามาตั้งเลยแม่
เอา
อีแม่พ่อเล่นนี่
พอแล้ว
เออเขาขวยังทันลงเปล่า
บ่แล้วก็จะปรุงมาจากเอาลงมาจาก
เอาในนั้นบ่
แม่เนี่ยเอาไปเกลือปรุงเอาลงปิดเขาลดแล้วก็ปิด
โดย
แล้วก็ปรุง
โอ้ย ผู้บ่าวไทยกับบ่อยากได้แม่เขาเป็นเมียน่ะบ่เนาะ บ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแม่อย่าใส่ร้ายพ่อละแม่ ผู้บ่าวไทยก็บ่อยากได้แม่เขาเป็นเมียน่ะบ่จ้า
ก็จะทำงานผมก็
แล้วก็เอานางไปอยู่ไทยนำ
แม่น
เพราะเวลานั้นจะสิได้ลูกก็จะสิได้อ้างว่าไปเยี่ยมแม่
พอได้ว่า
ใหญ่แล้วได้เดี๋ยวนี้นะ
แค่แล้ว ไม่เป็นโกง
5,000 กีบ
นะ
เอาประกันชีวิตสินทำเด้
พายแม่
เลิกคือหัวนี่ฮอนเลย
แม่เขาไม่อ้วนเลยเด้
อ๋อหาก็เก็บบ่
เราเก็บแล้วแต่เก็บแต่ตายมันครับ
แม่ข้าวคั่วสุกแล้วบ่
มันจะย่างนะเขาขัวใส่แล้วก็โป้งเลยนะ หน้าห้องมันอ้วน ซีมดู
อีแม่เฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้แม่
แม่เราว่าแซ่บดีนะคือว่า
ผู้ชายทางก็บ่อยากได้นางเป็นเมียบ่เนาะ มึงดูผู้
เออ
นางเฮ็ดนะ
แซ่บ
แม่มันก็หลอกกันได้แม่เจ้าอีแม่เป็นผัวเมีย
ทีนั้น ซีมดู แซ่บได้คือว่าแม่ซีมคือว่า
อืม
ที่ข้างนี้
แซ่บอีหลีพี่น้อง
โอ้ยแซ่บ
อีแม่ไปหลักใส่แป้งนวดตอนใดคือบ่เห็นบ่
แม่ตักแซ่บใช่ไหม คำปูนคำปูนกินเค็มมาจากจางแค่หน่อย พอดีแม่ว่ะ
แซ่บแล้วแม่เอ้ย
แซ่บ
บ่เห็นสิคมในปลาแดกกันเนาะมันคมแต่นั่นซื่อ
มันคมไปได้
ขอบใจแม่แล้วนะที่มาเฮ็ดอ่อมเอียนให้ลูกกินมื้อนี้
โดยเขาสิตามอยู่บ่เราสิตามให้เขานี่
ให้เขาตำเองแม่
บ่
เดี๋ยวเขาออกมาเฮ็ดเอง
อืม
เฮ็ดจะหากินรถเท่านะ
แม่
ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
เอ้ย
ขอบใจบรรยากาศมื้อนี้ที่
อากาศจะ
ลดลงหน่อยๆหนึง
เออพอ
ว่าบ่น้อยได้หลายเติบอยู่มื้อนี้ก็บ่ได้ฮ้อนพี่น้องก็ธรรมดาก็อยู่ได้เมื่อวานที่เจ้าย่างไปย่างมาพูดออกพูดข่าวอยู่ในตูมนะโอ้ยวะ
โอ้ยเองบ่ได้พาบักนอน
ซ้ำพ่อว่ะซ้ำพ่อก็ยังนอกแดดตายนะมันเป็นอย่างซี่